มาค่ะ ใครกำลังมองหาเมนูใหม่ๆนะคะ วันนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ แม่โอมีทอดมันฟักทองมาชวนทำกันนะคะ จะเป็นกับแกล้มได้กับข้าวดีเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ ส่วนผสมแรกที่จะใช้ก็เป็นพริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ด 50 กรัมนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนชานะคะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ไข่ไก่ 2 ฟองนะคะ ไข่ไก่จะเป็นเบอร์ไหนก็ได้เอาที่มีนะคะ และทีนี้เราจะคนพริกแกงกับส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยตามด้วยหมูสับนะ 400 กรัมจะติดมันหรือไม่ติดมันเอาที่ชอบนะคะ คนพอให้ แหลกแบบนี้ก็พอ และทีนี้จะตามด้วยฟักทอง 400 กรัมนะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยเป็นฟักทองแก่นะคะ 400 กรัมนะ หั่นชิ้นตามที่ตัวเองต้องการเลยนะคะ จะฝานจะแบบไหนก็ได้นะคะ และตามด้วยใบมะกรูดซอย จะเปลี่ยนเป็นใบโหระพาก็ได้นะคะ เสร็จก็ คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะ อย่าให้มัน แยกกันอยู่เนาะ พอเข้ากันได้ที่แล้ว ตามด้วยแป้งทอดกรอบ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ คนเลยค่ะ คนให้แป้งทอดกรอบเคลือบส่วนผสมให้ทั่วเนาะ พอเราคนไปได้สักพักได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้ก่อน เราจะไปทำน้ำจิ้มกันนะคะ การทำน้ำจิ้มก็ไม่ยากเลยนะคะ ส่วนผสมแรกก็น้ำจิ้มไก่นะ ใส่ลงไปเลยนะ แบบนี้ โอเค แล้วก็ตามด้วยแตงกวา แตงกวาก็อันนี้ก็ใช้ 1 ลูกเล็กนะคะ ใครชอบมากก็ใส่มากก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสเลยเนาะ อันนี้แล้วก็ผักชีนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย ก็แค่นี้เสร็จแล้วนะ น้ำจิ้ม โอเค แล้วทีนี้มาทอดเลยนะ ก็ตั้งเตานะคะ ด้วยไฟกลางใส่น้ำมันลงไปนะคะ รอให้น้ำมัน เริ่มร้อนค่อนข้างที่จะร้อนแล้วนะคะ เราก็ตัก ทอดมันนะ มันทอดมันฟักทองของเราตักมาเลยค่ะ 1 ช้อนโดยประมาณนะคะ แล้วก็วางลงในน้ำมันแบบนี้ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแผ่ออกให้บางนิดหน่อยนะ ไม่ต้องถึงบางมากเนาะ โอเค ทีนี้นะ ก็ทอดไปเลยนะคะ ทอดไปได้สักพักหนึ่ง ลองแง้มๆดู ถ้าเกิดว่าเขาเซ็ตตัวแล้วก็เริ่มเหลืองแล้วก็พลิกด้านเลยแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ทำไม่ยากนะ ทำง่ายมากนะ ทอดมันสูตรนี้นะ พอพลิกสุกได้ที่ทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ก็ตักออกได้เลยนะคะ พักบนตะแกรงให้เย็นก่อนนะคะ หรือจะทานร้อนๆก็ได้นะ ทานคู่กับข้าวสวย ร้อนๆหอมๆนะคะ จิ้มน้ำจิ้มลงไปแบบนี้ ว่าโอเค อร่อยเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ